สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับ มาเยี่ยม บังผลนะครับซึ่งผู้ป่วยท่านนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเดือนธันวา เราก็เคยมาสัมภาษณ์แล้วหนึ่งครั้งจากปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับที่ ทนทุกข์ทรมานมาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงานมาเยี่ยมเยียนอาการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ดื่มไปแล้วนะครับสุขภาพดีแล้วแล้วดื่มต่อแล้ว มีผลยังไงบ้างในระยะ เวลาร่วมๆจะหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับซึ่งบางผลเป็นผู้ที่ ได้ทำการดื่มสมุนไพรคาวตองจากโรคของหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบตันนะครับอาจจะพูดถึงว่าเป็นระยะสุดท้ายก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็เป็นอีกความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของทีมงานคาวตองนะครับที่เดินทางมาสัมภาษณ์ในรอบที่สองในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับบางผลครับ
สวัสดีครับผมผมปราบปรามครับ
ครับ เมื่อปีที่แล้วผมจำได้ว่าประมาณเดือนธันวา
ครับผม
นะครับที่ได้มาเยี่ยมอาการป่วยของบางผล
ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยลองบางผลลองทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าอาการป่วยตอนนั้นเป็นยังไงครับ
อาการป่วยตอนนั้นเริ่มเป็นหมากที่สุดมาว่าว่าสุดๆแล้วก็มาว่าว่า ผมก็เข้าโรงพยาบาลว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแฟนก็ได้ถามว่ากินยาข้าวตอง
ที่ที่ป่วยตอนนั้นแบบก่อนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยป่วยเป็นอะไรนะครับ
ป่วยเป็นเลี้ยงเลือดหัวใจเลือด
ลิ่มเลือดหัวใจอุดตัน
ครับผม
ที่สาเหตุมันเกิดจากลิ่มเลือดหัวใจอุดตันเนี่ยมันมันเกิดมาจากอะไรครับ
เกิดมาจากผมกินยา ตอนนั้นผมเป็นแผ่นตับกระโดกผมกินยาแก้แผ่นมาเลยกลายเป็นเล่มเลือด ครับ
ตอนแรกเนี่ยเป็นเป็นโรคกระดูกทับเส้น
กระดูกตับเป็น
ก่อนนะครับไปรักษาที่ไหนนะฮะตอนนั้น
ก้อน ซาที่โรงพยาบาลกระบี่
ครับแล้วหมอก็ให้ยากระดูกทับเส้นมา
ครับผม
ยาคลายเส้น
ยาคลายเส้น
ยาคลายเส้นอ่าบางกินไปนานไหม
ผมกินไปประมาณเป็นปีครับนะ
เป็นปีก็นั่นคือหมายถึงว่าอ่าอาการสะสม
อาการ สะสม
จาก กระดูกทับเส้น
จากกระดูกขึ้นมา
นะฮะ
ครับ
เลยเป็นเหตุทำให้ลิ่มเลือดหัวใจอุดตัน
เลือดมันแข็งตัวเลยครับมันทำให้เป็นเล่มเลือดนั่นนะแต่ว่าเล่มเลือดมันว่ามันแข็งตัว
ครับ
เลยก็ว่าทำให้คิดเป็นเรื่องหัวใจไม่พอกลายเป็นเล่มเลือดอุดตัน
อ๋อเล่มเลือดเล่มเลือดอุดตัน
ครับ
นะครับ
ครับ
อาการลิ่มเลือดอุดอุดตันแต่ว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยมันดีขึ้นไหมตอนนั้น
ดีขึ้นบ่อยระยะนึงมาว่าผมก็กินยาวัน หม้อเกือบซักแค่เลยครับผมก็มาว่าไปไปจ่ายหม้อวันหนวดให้ด้วยนะเจ้า
ในระยะหนึ่งปีเนี่ยเคยคิดไหมสมัยนั้นตอนนั้นนะว่าจะมีสมุนไพรอะไรหรือมียาอะไรที่มารักษาให้หายได้
คือห้ามไปเรื่อยๆแต่ห้ามมากินทำต้มกินเองก็ห้ามมาต้มกินแต่ว่ามันเพียงดูเล่าไว้นะ
เพียงทุเรา
ครับเพียงว่าบอกอยู่ได้อยู่ได้แต่ละวันแต่ละวัน
ครับ
แต่ว่ามันเกิดว่ามีเสียงไรกระทบขึ้นมามันก็ธรรมดาละมันว่าขึ้นขึ้นมาทันทีละ
อืมครับ
แต่ว่าตั้งแต่พอว่ามาเริ่มกินข้าวตองเบอร์ข้าวตองแม็กนั้นมามันก็เริ่มดีขึ้นมาดีขึ้นมาไปเลย
ครับ โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยจากที่ อ่าพอถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยห้าสิบห้าสิบใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมต้องให้ออกซิเจนมาบนมามัน
ห้าสิบนี่อยู่
ห้าสิบอยู่ห้าสิบไป
ห้าห้าสิบไป
อ่า
แล้วบางเลือกเอาไหนห้า
อ่าต้องเอาห้าสิบอยู่ก่อนนี่
อ่าเลือกเอาห้าสิบอยู่ก่อนนะ เออ
ห้าวันเดี๋ยวถึงกลับบ้านหมอหมอให้บอกว่ากลับบ้าน
ออกมากลับบ้าน
ให้ยามากินในบ้าน
ขับพยามากินที่บ้าน
ครับผมก็กินยา
ทีนี้เนี่ยพอกลับมาบ้านแล้วเนี่ย ทำทำไมถึงไปรู้จักคาวตองแม็ก
ซึ่งก็มามามาหลังจากนั้นก็มามามาคือมาถึงกิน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 ไปข้าวตองแม็กใช่ไหมซึ่งพอหลังจากนั้นแล้วก็มามามาพอว่ากินข้าวตองแม็กเริ่มดีขึ้นติดต่อมาเรื่อยๆนี่ในในช่วงนี้ก็กินมาประมาณห้าขวดเลย
ครับอืม ครับ
มันก็ร่างกายก็มาเริ่มดีขึ้นดีว่าข้าวตองแม็กอีกที่หนึ่งแล้วครับนะ
ครับ ครับดีกว่าเดิม แล้วอาการหลังจากที่มันกระทุ้งแล้วเนี่ยอาการต่างๆก็ดีขึ้นดีวันดีขึ้น
ดีวันดีขึ้นครับ
นะครับ
ครับ
ทำงานได้ปกติ
ทำไม ทำงานได้ปลูกผักได้แบกไม้ได้ยกของนักได้มามามาได้ใบดี
ครับ ครับ เหมือนคนธรรมดาปกติ
เมื่อคนธรรมดาปกติ
อาการที่ตกใจ
ไม่ก็ไม่มันไม่ค่อยมีครับมันลืมไปเลยครับเดี๋ยว
หายไปเลยลืมไปเลย นะครับอาการที่ตกใจอาการที่อ่าเหนื่อยอะไรก็
เหนื่อยว่ามันก็มาว่าคือเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบธรรมดาของคนธรรมดา
เหนื่อยแบบคนทำงาน
ครับพอ
แล้วเตะปิ๊บก็ดังด้วย
อ่าเตะปีบนี่มาดัง
สิบลูกนี่ได้หมดเลย
ได้หมด
อายานะครับของแท้ครับผม
อ่า